สวัสดีครับพ่อเสือครัับ
สวัสดีคร บ
ครับท่านผู้ชมครับอ่าวันนี้เนาะครับผมกับพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาตามต่อแนวทางงวดใหม่ครับก็คืองวดของวันที่ สิบหก กันยายน หกหก ครับ อ่าในรอบนี้ครับ อ่าผมกลับมาหาคุณพ่อเสือครับแล้วก็คุณพ่อกะ อ่าฝันต่องวดเนาะครับพ่อ
ต่องวดมาขึ้นนี่ละ
ครับครับแล้วก็พ่อฝัน ตื่นเต้นครับท่านผู้ชมครับที่คุณพ่อเว้าสู่ผมฟังเมื่อกี้ครับค่อนข้างที่ที่จะแบบบ่เคยฝันในลักษณะแบบนี้ที่คุณพ่อว่า
ไม่เคยไม่เคยมีเลยก็ <laughs> ว่าเมียเจ้าของนี่ยายที่ตาย อยู่ไอ้ตรงหน้า
ครับครับ
ก็เฮ็ดบุญก็เฮ็ดบุญอยู่ตรงหน้านั่นล่ะ
ครับ เดี๋ยวให้ คุณพ่อเสือครับท่านผู้ชมครับก็คือให้คุณพ่อเว้าสู่ฟังครับว่าคุณพ่อฝันว่าจังไดแน่ครับเนื้อหาเกี่ยวกับความฝันที่คุณพ่อฝันเมื่อคืนนี้เนาะครับครับ
ครับ
อ่าคุณพ่อเว้าความฝันทางเบิดให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าคุณพ่อไปจังไดเห็นภาพในความฝันเป็นแบบใดครับผม
มันฝันว่าอยู่เถียงนาเถียงนาเจ้าของนั่นล่ะ
ครับครับ
ไปก็เลยกับแม่เสียชีวิตอยู่
ครับ
ในเถียงนาน่ะก็เอามันมีที่จะไว้ไว้ศพไว้โล่งนะ
ครับครับ
ก็เลยเอามาไว้รอบไอ้ คันหน้าอยู่นั่นล่ะ
ครับ
ก็ชาวบ้านเขาไปซอยเซลสะไปก็โอ้ทำไมมันเอาโลงมาไว้อยู่ตากแดดตากฝนอยู่อย่างนี้
ครับ
ไม่มีมองไว้หมดเขา
ครับ
เออบ้านแค่นั้นแล้วก็ตื่นเลยก็เจ้าของก็ฮ้องไห้น้ำนะ
โอ้ฮ้องไห้จนตื่น
โอ้ยฮ้องไห้จนตื่นนี่
ครับครับ
นี่สงสัยมันออกให้แบบนี้อีก
อันนี้คุณพ่อฝันมื้อคืนนี่เนาะครับ
มันขึ้นนี่นะ
ครับหลังจากที่เลขออกมื้อวาน
เลขออกนี่เลขออกเมื่อวานนี่ฝัน
ครับ ก็มาฝันแบบนี้เห็นคุณพ่อบอกว่า บ่เคยตั้งตั้งแต่เกิดมาบ่เคยฝัน
บ่ไม่เคยฝันว่าเมียตายหรอก
ครับ
เมียเจ้าของตายนี่ฮ้องไห้แล้วมาคนไปซ้อยก็ ไม่ได้คุยกับเขาด้วยมันกำลังคิดหลายว่าไม่มีคนรักษาโตอยู่คนเดียวนี่ไง
ครับแล้วในความฝันนี่คือได้เอาศพเมียเนี่ยใส่ในโลงไว้แม่นบ่ครับ
ใส่แล้ว
อืมเอาใส่ในโลงไว้แล้วก็เอาไปตากแดดไว้ มันบ่มีหม้องไว้
เอามันมีมองไว้กับเทียงเทียงน้อยอยู่รอบไอ้คันนา
ครับครับ
เจ้าบ้านเขาก็ว่าแซวซะโอ้ก็ไม่มีเลยเอามันเอาเต็นเอานะไม่มีเต็นไม่มีอะไรเลย
ครับครับ
ใส่องงอยู่ตากแดดตากฝนอยู่ข้างนอก
ครับ แล้วก็ร้องไห้เสียใจแรงแม่นบ่ครับ
เสียใจแห้งไม่มีคนรักษาเจ้าของอยู่ทีหลังนี่ไม่มีคนจะเลี้ยงหลานเลี้ยงอะไรอะไรอีกก็เลยแต่ฮ้องไห้จนตื่นเจ้าของโอ้ย
อืม ครับครับ
คือปั่นคักใช่ปะ
อืมเพราะว่าแล้ว ในเรื่องจริงนี่คุณพ่อเสือนี่คืออยู่กับคุณยายมาโดนหรือยังครับผมดูอยู่กับอ่าคุณแม่ครับ
โอ้ยอยู่
อยู่นำกันมาจักปีแล้วครับผม
สี่สิบห้าสิบปีแล้ว
โอ้ครับครับอืมแต่ตอนนี้คุณแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมครับ
แข็งแรงเหมือนกันกับเสมอกันอยู่นี่นะ
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวฟันมาตายก่อน
แต่ถ้าฝันแบบนี้เนาะคนโบราณเพิ่นว่าคุณแม่สิสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับ
เออก็ว่าอย่างนั้นละว่า
อืม
บอกคนเฒ่าคนโบราณแต่ก่อนนะ
แม่นแม่น
ก็ว่าฟันนี้ฟันโบราณดอกนะ
ถือว่าฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะพ่อ
กลายเป็นดีแบบนี้
ครับครับอืม ตามความเชื่อของเฮาคือฝันร้ายกลายเป็นดีครับ
อืมแต่ วิญญาณเฮาที่มันร้องไห้จนตื่นจากห้อง
ครับเราเมื่อคืนนี้ตื่นขึ้นมาเป็นจั่งใดครับ
ปืนตื่นมาโอ้ยกูฟังฟันด้วยวันนี้
รีบ
เมื่อคืนนี้
ครับ
โอ้ยไปคิดแต่เรื่องจริงก็ไม่ใช่จริงเว้ยความฝันด้วยคิดในใจโอ้ย
ครับ โอ้ถ้าเรื่องถ้าเรื่องจริงนี่เฮาเสียใจแฮงเด้เนาะครับพ่อ
โอ้เสียใจเอง
เพราะว่าคนเคยอยู่นำกัน
ก็อยู่มาตั้งสามสิบเออห้าสิบปีมา
แม่น แม่นครับคืออยู่ดีๆมาจากกันไปนี่โอ้ใจหายแฮง
ใจหายแห้ง
ครับครับแม่น อืมอ่าแล้วถ้าคุณพ่อฝันแบบนี้เนาะครับ
อืม
คุณพ่อเสือสิตีสิแก้ความฝันจั่งใดครับผม
ก็ตีว่า
หรือว่าตามที่ผมเขียนไว้ให้นี่
เออก็นี่เอาอันนี้ไอ้นะเออ
ที่คุณพ่อบอกให้ผมเขียน ครับ
นี่ เบิ้งในหนังสือนี่เอาก็ได้นะมันต้อง
ครับครับคือตัวนี้เนาะ
อืม
ที่คุณพ่อเขียนให้ที่ให้ผมบอกให้ผมเขียนเนาะก็คืออายุของคุณแม่
อืม นั่นนะ
หกสิบเก้าปี
หกสิบเก้า
ครับและสี่สิบนี่ก็คือ
ฮะ
ผู้หญิงตาย
ผู้หญิงตาย
ครับครับแล้วก็สองสี่เก้าเจ็ด คืออายุของคุณแม่
อายุของแม่
พพพศเกิด
พศ พศเกิด
พศเกิดของแม่คุณแม่เกิดพศสองสี่เก้าเจ็ด
นี่ล่ะ
อืมครับ คือคุณพ่อเสียตีใส่ซ้ำนี่แม่นบ่ครับ
ซ้ำนี่แหละครับ
อืมครับ
ก็เอาไปเกเอาไปเทียบเอา ตรงไหนอีก <laughs> สวยเก๋แต่สวยเก๋เอาเลยความฝันเนี่ยไม่ใช่ตำราเลย
ครับ ครับครับอืมคือในความฝันนี่คุณพ่อเสือเห็นคุณแม่ตายเลยแม่นบ่ครับ
ตายเลย
อ๋อ ที่แรกเห็นนอนอยู่ในเถียงนา
เจียงหน้านำกั้นละล่ะ
ครับ ก็เลยเอามาใส่โลงโลงศพ
เอามาใส่ลงศพ
ครับไปได้โลงมาจากทางไหนครับในความฝัน
อันนี้โลงนี่มันมันตีกระดานเอาเองนะ
อ๋อมันมีอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วในความฝัน
อืม ความฝัน
ก็เลยเอาอุ้มศพ
ใส่
อ่าเมียใส่ในโลงไว้แล้วก็เอาไปไว้ตรง
ใส่
เถียงนาคันนา
รอบเถียงหน้าขั้นหน้าอยู่ที่ใบที่
ครับ
คนไปซอยบ้านเก่าบ้านอะไรก็มาเมดโนมาซอยก็ว่าโอ้ยไฟลงยังจังที โอ้ย มันมีมองไว้แล้วตากแดดตากฝนว่ายังไงมันคือว่า
ครับครับอ๋อแต่คนไปซอยนี่หลายคนอยู่
อืม หลาย
อืม
จากไกลต่อไกลต่อไกล
บ่แล้วท่านได้เผาบ่ครับ
ยัง
บ่ทันได้เผา
อืมแต่คนซื้อเหล้าไปก็ซื้อไป
ครับ
ซอย
อืม
มีหลายอย่างเรา
บ่ทันได้ประกอบพิธีเฮ็ด
ยังเลยยังมาทันโซดสั่งยังดอก
ตื่นก่อน
ตื่นก่อนห้องไห้พูด
ฮ้องไห้หลายโพด
เอ้ยฮ้องไห้จนจนตื่นเจ้าของมา
ครับครับ อืม รอบนี้ก็ถือว่าคุณพ่อเสือครับ ฝันดีครับท่านผู้ชมครับ อ่า ที่คุณพ่อเว้าสู่ผมฟังครับ คุณพ่อเสือตีใส่อายุของคุณแม่ครับ ก็คือ อ่า คู่คู่ทุกข์คู่ยาก ที่อยู่ร่วมกันมาเนาะคุณพ่อเนาะ
อยู่ร่วมกันมาหลายปี
ครับครับ อายุ หกสิบเก้า ปีครับ อ่า คุณแม่เกิดพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ คุณพ่อเสือใส่ตีใส่ตัวเลขอีกตัวหนึ่งก็คือ สี่สิบ ครับ ครับ ก็คือคนตายไปแล้วคุณพ่อตีเป็นเลขศูนย์ครับ แล้วก็ อ่า ผู้หญิงคุณพ่อตีเป็นเลขสี่ครับ แล้วก็มันตรงกับที่ว่าเขาเอาใส่ใส่โลงศพด้วย ก็เป็น สี่สิบ เนาะพ่อเนาะ
อืม
ที่พ่อเล่าให้ผมฟังครับ
ก็นั่นละ
ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยตีช่วยแก้ดูครับว่าคุณพ่อเสือฝันในลักษณะแบบนี้
ต่องวดนี่
ครับ จะตีจะแก้ ตัวเลขได้เป็นตัวไหนบ้างครับให้คอมเมนต์มาเยอะๆหน่อยครับท่านผู้ชมครับ
เออ
ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้เห็นด้วยครับ ว่าฝันลักษณะแบบนี้เราเราสามารถตีตัวเลขได้ลักษณะแบบไหนครับ
ก็ช่วยตีเอา
ก็ประมาณ ครับกับประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับประมาณนี้เอง
ครับครับเดี๋ยวถ้าจังใดในงวดนี้เนาะพ่อ อ่า ในโค้งสุดท้าย
คงสุดท้าย
ถ้าพ่อฝันดีอีกเนาะเดี๋ยวผมแวะมาหา
ก็นี่ละงวดนี่ละ
ครับครับ
มันต่องวดด้วยอันนี้มันตรงเปียกเลยต่องวด
ไอ้รอบนี้ฝันเร็วมากเลยนะพ่อ
เร็วมาก
ครับครับ
วันกับวันแบบเจ้าของห้องไห้จนพอแห้งอาจจะออกได้ <laughs> มันโอ้ยห้องไห้จนตื่นเจ้าของนี่
ครับ อืม พ่อเดี๋ยวพ่ออวยพรให้ท่านผู้ชมนำแน่ครับ ในงวดนี้ครับผม
เออลูกหลานเอ้ยในซอยแก่ซอยอะไรเอาเด้อนี่เลขอ่ะพอปั้นได้สำนีกตีให้แค่นี้ก็เอาไปตีเลขเอาเจ้าของเองเด้อใคร
ครับ
สนใจอะไรก็ หาเอาเองนี่ก็ให้ได้แค่นี้ให้
ครับครับพ่อ
งวดนี้นะงวดวันที่
ครับ
ไอ้สิบหก
สิบหก กันยายนหกหก
หกหก
ครับครับ ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับ สาธุ